แล้วกิจการเพื่อสังคมมันไม่เหมือน CSR ยังไงนะคะเพราะตอนนี้เราก็คำว่ากิจการเพื่อสังคมก็มีบางองค์กรที่เป็นบริษัทกระแสหลักเอาไปใช้นะแล้วก็มีบางบริษัทก็เอาไปโฆษณาว่าเขาก็เป็นบริษัทเพื่อสังคมมันก็เลยยิ่งงงสับสนไปกันใหญ่นะทีนี้เราลองมาพูดในนิยามที่เป็นที่รับรู้ในระดับสากลคือหมายความว่าถ้าเราไปเดินทางไปร่วมงานสัมมนาที่ใช้คำว่ากิจการเพื่อสังคมหรือ social enterprise หรือเป็นงานสัมมนาที่ใช้คำว่า social business เนี่ยเขาพูดถึงอะไรกันนะคะมันก็จะเริ่มมี คำที่เข้าใจตรงกันอยู่ประมาณหนึ่งนะคะว่าก็คือว่าถ้าเป็น social enterprise เนี่ยมีเป้าหมายที่การแก้ปัญหาที่ชัดเจนนะคะว่าเป็นปัญหาสังคมหรือสิ่งแวดล้อมเป็นหลักนะคะขับเคลื่อนโดยใช้หลักการบริหารจัดการทางธุรกิจนะคะก็คือมีการคิดอาจจะไปไกลถึงโมเดลธุรกิจมีการเขียน business plan มีการวางแผนธุรกิจแต่อาจจะไม่ได้จำเป็นนะคะแต่ว่าก็ใช้หลักคิดของธุรกิจนะเพราะอะไรเพราะว่าคำว่ากิจการเนี่ย enterprise ก็คือมันต้องเป็นภาษาธุรกิจเรียกว่า going concern ใช่ไหมคะ going concern หมายความว่าเราอยากจะให้มันอยู่ไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นความแตกต่างสมมติถ้าวันหนึ่งเราความแตกต่างระหว่างคนสองคนสมมติว่าคนแรกบอกว่าเราอยากจะทำกิจการเพื่อสังคมคนที่สองบอกว่าเราอยากจะทำโครงการเพื่อสังคม หรือกิจกรรมเพื่อสังคม อันนี้คือความแตกต่างนะคะเพราะว่า ไม่ได้บอกว่าดีหรือไม่ดีนะคะแต่ว่านี่คือความแตกต่างเพราะฉะนั้นคนที่บอกว่าจะทำโครงการ หนึ่งโปรเจกต์หรือ1โปรแกรมนะคะทำ activity ก็คือ1กิจกรรมก็แน่นอนว่ามุมมองหรือว่ากรอบคิดก็ย่อมแตกต่างจากคนที่บอกว่าจะตั้งใจทำกิจการนะคะคำว่ากิจการคือมันต้องมีโครงสร้างมันต้องมีแผนมันต้องมีความพยายามหรือเป้าหมายที่จะสืบทอดทำไปเรื่อยๆนะคะทำไปไม่ใช่ว่าทำ3 เดือนแล้วหยุดทำนะคะอย่างนั้นก็ไม่ใช่กิจการทีนี้ สุดท้ายแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นในเมื่อมันมีความคำว่ากิจการคือ going concern คืออยากให้อยู่ไปเรื่อยๆอย่างนั้นก็เลยจะต้องพยายามนะคะที่จะบรรลุความยั่งยืนทางการเงินอะไรบางอย่างนะคะก็คือต้องอยู่ได้ทางการเงินนั่นเอง ถึงแม้ว่าเป้าหมายหลักจะไม่ใช่การสร้างกำไรสูงสุดหรือการขายของเหมือนกับธุรกิจก็ตามนะอย่าลืมว่าสิ่งที่จะเป็นตัวแรกนะคะปัจจัยแรกที่จะบ่งชี้ว่ากิจการอะไรเป็นหรือไม่เป็นเนี่ยก็คือต้องดูที่พันธกิจดูที่ mission ดูที่เป้าหมายของเขาว่าเขาจะ ชัดเจนไหมนะคะว่าเขาจะแก้ปัญหาอะไรสักอย่างซึ่งพอบอกว่าจะแก้ปัญหาก็ต้องมีความชัดเจนเขาก็ต้องอธิบายได้ชัดว่าปัญหาที่เขาจะแก้มันคืออะไรมันเป็นปัญหายังไงนะคะทำไมถึงได้เราถึงควรจะมองเห็นว่าไอ้นี่แหละคือปัญหาสังคมหรือปัญหาสิ่งแวดล้อมนะคะเพราะฉะนั้น มันก็เลยเชื่อมโยงกับประเด็นต่อมาเพราะฉะนั้นพอกิจการเหล่าชนิดนี้เนี่ยเขาวางเป้าหมาย หรือเหตุผลในการดำรงอยู่เขาเนี่ยที่การแก้ปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งแน่นอนว่าความสำเร็จก็จะต้องวัดจาก ผลลัพธ์ทางสังคมที่เขาสร้างนะว่าเขาทำไปแล้วมันแก้ปัญหาได้จริงไหมมันแก้ได้มากน้อยแค่ไหนมันมีความคืบหน้ายังไงนี่ก็เป็นที่มาว่ามันกิจการเพื่อสังคมที่ ตั้งใจที่จะทำกิจการเพื่อสังคมเนี่ยก็จะต้องมีกระบวนการหรือมีวิธีคิดในการวัดผลลัพธ์ทางสังคมนะไม่งั้นก็มันก็จะตอบไม่ได้ว่าสมมุติเราอยากจะแก้ปัญหานี้เนี่ยแต่ละปีเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราแก้ไปมากน้อยแค่ไหนแล้วนะคะหรือว่าปัญหามันหมดไปหรือยัง ทีนี้ในขณะเดียวกันถ้าเราใช้คำว่า CSR หมุนกลับมาเนี่ย CSR มันเป็นแนวคิดนะคะจริงๆตอนนี้ก็ไปไกลกว่าแนวคิดแล้วมันก็เริ่มมีมาตรฐานการเปิดเผยมี ชุดมาตรฐานสำหรับอุตสาหกรรมต่างๆนะมันก็เป็นชื่อย่อมาจากคำว่า Corporate Social Responsibility หรือความรับผิดชอบต่อสังคมของธุรกิจ อันนี้เป็นแนวคิดที่ถือกำเนิดในธุรกิจทั่วไปธุรกิจกระแสหลักนะก็คือบริษัททั่วๆไปที่แสวงกำไรสูงสุดนะหรือว่าขายของขายบริการนะเป็นแนวคิดที่เกิดในนั้นแต่เกิดจากความคิดที่ว่าบริษัทเนี่ยจะคำนึงถึงผู้ถือหุ้น อย่างเดียวไม่ได้แล้วนะคะคือถึงแม้ว่าจริงๆโครงสร้างเดี๋ยวจะมีประเด็นต่อๆไปที่อาจจะพูดถึงก็คือว่าในโครงสร้างกฎหมายธุรกิจในวิธีคิดเรื่องของพันธะระหว่างกรรมการบริษัทกับตัวผู้ถือหุ้นนะก็ดีหรือว่าพันธะระหว่างคณะผู้บริหารบริษัทกับผู้ถือหุ้นก็ดีเนี่ย จริงๆการเขียนกฎหมายธุรกิจในโลกสมัยใหม่แทบทุกประเทศก็จะยึดโยงอยู่กับผลตอบแทนสูงสุดของผู้ถือหุ้นเป็นสำคัญนะนี่คือสิ่งที่เรียกว่า fiduciary duty หรือว่าหน้าที่ของกรรมการบริษัทนะถ้ากรรมการบริษัทไม่รักษาประโยชน์ของผู้ถือหุ้นก็อาจจะมีความผิดนะผู้ถือหุ้นก็อาจจะฟ้องร้องได้นั้นมันยึดโยงมาแบบนี้ทีนี้ไอ้หลักคิดเรื่อง CSR มันก็พัฒนามาจากความคิดที่ว่าเอ๊ะจริงๆสมัยใหม่เนี่ยเวลาถ้าธุรกิจจะอยู่รอดเนี่ยคำนึงถึงผู้ถือหุ้นเป็นหลักหรือว่าเป็นคำนึงถึงเรื่องกำไรสูงสุดอย่างเดียวอาจจะไม่พอจะต้องมองดู stakeholder หรือว่าผู้มีส่วนได้ส่วนเสียกลุ่มอื่นๆด้วยนะไม่ว่าจะเป็นพนักงานหรือชุมชนหรือในวงกว้างก็อาจจะเป็นสังคมสิ่งแวดล้อมนะคะรัฐเหล่านี้เพราะว่าผู้มีส่วนได้ส่วนเสียก็เป็น เรียกว่ามีส่วนสำคัญนะคะในการทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็นคนที่ได้รับผลกระทบหรือว่าเขามา ส่งแรงกระทบบางอย่างมาให้ธุรกิจนะพูดง่ายๆก็คือว่าดูแลแต่ผู้ถือหุ้นอย่างเดียวไม่ได้นี่ก็เป็นแนวคิดที่พัฒนาแล้วตอนนี้ปัจจุบันก็เริ่มมีมันก็มีคำคนใช้คำว่า stakeholder model นะหรือว่าโมเดลผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเนี่ยเข้ามาแทนที่คำว่า shareholder model หรือเป็นโมเดล ที่อาจจะในโรงเรียนบริหารธุรกิจสมัย 30 ปีที่แล้วก็บอกว่าคุณก็ดูแล ผู้ถือหุ้นกลุ่มเดียวอันนี้เป็นหน้าที่เดียวของธุรกิจแล้วหลังจากนั้นผู้ถือหุ้นจะเอากำไรไปทำอะไรก็เรื่องของผู้ถือหุ้น ถ้าผู้ถือหุ้นจะช่วยสังคมก็เป็นเรื่องผู้ถือหุ้นนะแต่ว่าแนวคิดนี้มันอันนี้ก็เป็น CSR ก็เป็นแนวคิดที่มาคัดง้างกับความคิดอย่างนั้นนะว่าจริงๆแล้วความสำเร็จของธุรกิจเนี่ยจริงๆไม่ได้เกิดจากผู้ถือหุ้นกลุ่มเดียวแต่ว่าก็เกิดจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสียหลายๆฝ่ายนะอันนี้ก็เป็นความ เรียกว่าอธิบายแบบเร็วๆนะคะแต่ว่าจะเห็นว่าเพราะฉะนั้นจุดกำเนิดหรือว่าที่มาของคำว่ากิจการเพื่อสังคมกับคำว่า CSR มันมากับคนละโลก นะคะมันเป็นคนละเรื่องกันนะ CSR เป็นแนวคิดที่เกิดอยู่ในธุรกิจกระแสหลักพยายามที่จะ convince หรือว่าชี้ให้ธุรกิจทั่วๆไปไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ยมองเห็นความสำคัญของ การรับผิดชอบต่อผู้มีส่วนได้ส่วนเสียฝ่ายต่างๆส่วนกิจการเพื่อสังคมเนี่ยเป็นแนวคิดที่ เกิดขึ้นมาเพื่อพูดถึงองค์กรที่มุ่งหวังจะแก้ปัญหาเป็นหลักนะคะเพราะนั้นมันเป็นคนละ ก็อาจจะเรียกว่าคนละวงการก็ได้นะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็อาจจะมีบางตลาดที่ทำงานในที่เดียวกันเพราะว่าตอนนี้โลกมันก็เริ่มเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วนะคะนี้ประเภทใหญ่ๆก็อันนี้ก็แบ่งเองนะคะแบบกว้างๆก็อาจจะมีอยู่4แบบ ของกิจการเพื่อสังคมนิยามของตัวเอง <laughs> นะคะอันนี้ก็นิยามแบบว่าเขาทำอะไรจริงๆก็จากที่พยายามดูในที่ผ่านๆตาเหมือนกันนะฮะอันแรกก็คือกิจการเพื่อสังคมที่ มีลูกค้าและลูกค้าก็คือกลุ่มเป้าหมายที่เขาต้องการจะช่วย อย่างเช่นกิจการอันนี้ก็จะเห็นชัดถ้าเกิดเป็นกิจการที่บอกว่าตั้งใจจะแก้ปัญหาความยากจนหรือปัญหาอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับคนจน เช่นรู้สึกแย่มากที่คนจนทำไมเข้าไม่ถึงไฟฟ้าที่มีราคาถูกนะหรือว่าทำไมคนจนเข้าไม่ถึงบริการสุขภาพเพราะฉะนั้น ก็พยายามที่จะคิดโมเดลธุรกิจที่ขายของหรือเช่นขายไฟฟ้าหรือขายบริการสุขภาพให้กับคนจนเลยโดยตรงในราคาถูกเพราะฉะนั้นกลุ่มเป้าหมายที่เขาต้องการจะช่วยเนี่ยก็คือลูกค้าเองอันนี้ก็อาจจะมีตัวอย่างนะอย่างเช่นธนาคารกระมีหรือ Delight Design ซึ่งเดี๋ยวดาวก็จะได้ยกตัวอย่าง ให้ละเอียดขึ้นนะคะต่อไปว่าเขาทำงานยังไงนะคะ กิจการแบบที่2ก็อาจจะเป็น กิจการที่กลุ่มเป้าหมายก็คือว่ากลุ่มเป้าหมายทางสังคมที่เขาต้องการจะช่วยเหลือเนี่ยไม่ใช่ลูกค้าเขา นะลูกค้าเขาเป็นคนกลุ่มอื่นนะคะก็เลยต้องมีการคิดโมเดลธุรกิจ ขึ้นมาอันนี้อาจจะซับซ้อนกว่าแบบแรกนะคะแบบแรกก็คือว่าเราพยายามคิดโมเดลธุรกิจบางอย่างที่ เรียกว่าไปช่วยเหลือกลุ่มเป้าหมายได้โดยตรงและให้เขาเป็นลูกค้าเราก็คือว่าให้เขามาซื้อสินค้าหรือบริการเราแต่ว่าแบบนี้เนี่ย เรารู้สึกว่ากลุ่มเป้าหมายเราอาจจะไม่ใช่ คนที่อาจจะมีเงินมาซื้อสินค้าเราหรือมัน เราไม่ได้คิดโมเดลแบบนั้นนะยกตัวอย่างเช่น Rags to Riches เนี่ยก็คือกลุ่มเป้าหมายที่เขาต้องการจะช่วยก็คือแม่บ้านนะคะที่รายได้น้อยอยู่ในสลัมที่ฟิลิปปินส์ โมเดลธุรกิจของเขาก็คือว่าการที่จะผลิต กระเป๋าหรือถุงผ้าจริงๆก็คือกระเป๋าซึ่งดูดีไซน์แบบค่อนข้างดีนะเดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้เห็นเนี่ย โดยที่ให้แม่บ้านเหล่านี้เนี่ยมาเป็นซัพพลายเออร์มาเป็นคู่ค้ามาเป็นพันธมิตรมันแม่บ้านเหล่านี้ไม่ใช่คนที่เขาจะไปขายกระเป๋าให้ใช่ไหมคะเพราะว่าแม่บ้านไม่ได้เขาไม่ได้คิดว่าแม่บ้านอยากจะได้กระเป๋าหรืออาจจะไม่ได้อยากจะใช้กระเป๋าเหล่านี้ไม่ได้อยากซื้อกระเป๋าแต่แม่บ้านเนี่ยมีปัญหาขาดแคลนรายได้นะคะก็เลยคิดโมเดลที่จะเพราะฉะนั้นแม่บ้านความสัมพันธ์ระหว่างแม่บ้านกับกิจการก็คือแม่บ้านก็เป็นซัพพลายเออร์ ของกิจการหรือว่าบางส่วนก็เป็นพนักงานนะของกิจการ หรือในทำนองคล้ายๆกันก็คืออย่างโครงการพัฒนาดอยตุงอันนี้ทุกท่านก็อาจจะรู้จักดีนะคะในประเทศไทยก็เป็นกิจการเพื่อสังคมที่ทำงานมานานก็ทำงาน ในหมวกของ จดเป็น เรียกว่าองค์กรไม่แสวงกำไรนะฮะมูลนิธิพัฒนาดอยตุงก็ตั้งใจจะช่วยเหลือชาวเขาใช่ไหมคะเป็นหลักงั้นกลุ่มเป้าหมายคือชาวเขา ทางภาคเหนือนะคะแต่ก็ไม่ได้จะเอาอะไรไปขายชาวเขา นะคะแต่ว่าก็คล้ายๆกันก็ให้ชาวเขามาเป็นซัพพลายเออร์หรือว่าไปฝึกสอนอาชีพคือให้ชาวเขาเป็นผู้ปลูกกาแฟเพราะฉะนั้นคนที่เป็นลูกค้าของดอยตุงจริงๆก็ไม่ใช่ชาวเขาก็คือพวกเรานั่นแหละที่ซื้อกาแฟกิน นะก็เช่นกันคนที่เป็นลูกค้าของ Rags to Riches ก็คือคนที่มีตังค์ซื้อกระเป๋า ที่ Rags to Riches ทำอันนี้ก็เป็นความแตกต่างระหว่างแบบที่1กับแบบที่2นี้นะคะ แบบที่3ก็คืออันนี้อาจจะเอาอันนี้เอาตาม นิยามของอาจารย์ยูนุสนะคะเพราะเห็นบางท่านในที่นี้ก็อาจจะคุ้นเคยกับ วิธีมองกิจการเพื่อสังคมแบบอาจารย์ยูนุสนะคะมูฮัมหมัดยูนุสก็คือแกก็มองว่า อาจารย์ยูนุสเนี่ยสนใจเรื่องปัญหาในชุมชนนะคะเป็นพิเศษปัญหาเรื่องความยากจนเป็นพิเศษอาจารย์ก็มองว่า ธุรกิจเพื่อสังคมที่จะอยู่ได้อย่างยั่งยืนแล้วก็ช่วยเหลือจริงๆเนี่ยก็ควรจะให้คนในชุมชนนั่นเองเนี่ยก็คือกลุ่มเป้าหมายเนี่ยได้เป็นเจ้าของกิจการ นะได้เป็นผู้ถือหุ้นพูดง่ายๆมันก็คือโครงสร้างที่แกก็คิดมากับธนาคารกระมีนก็คือธนาคารกระบี่เนี่ยถ้าไปดูสัดส่วนการถือหุ้น 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็คือลูกหนี้ของกระมีนเองนะก็เป็นผู้ถือหุ้นของธนาคาร นั้นแกก็มองว่าถ้าเกิดว่ากิจการเพื่อสังคมที่จะโดยเฉพาะที่ช่วยเหลือชุมชนคนในชุมชนเนี่ยสุดท้ายถ้าสามารถทำให้คนในชุมชนมาเป็นเจ้าของบริษัทเนี่ยมันก็จะมีความยั่งยืนนะในแง่ที่ว่าในฐานะเจ้าของเขาก็จะกำหนดได้ว่ากิจการนี้อนาคตจะเป็นยังไงนะคะแล้วก็จะเรื่องของการจัดสรรกำไรอะไรก็จะเป็น ผลประโยชน์ของเขาโดยตรงนะเพราะนั้นก็คืออันนี้ก็เลยแยกออกมาให้เห็นเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะแกก็ใช้คำว่า type 2 social business นะคะ <laughs> ซึ่งก็จะมี type 1 ที่ก็ไม่ใช่กิจการที่ชุมชนเป็นเจ้าของนะคะโดยตรง สุดท้ายก็คือเราก็จะเห็นค่อนข้างเยอะมากขึ้นในประเทศไทยนะคะก็คือกิจการที่อาจจะใช้คำว่าเราไม่ได้ทำงานโดยตรงเพื่อแก้ปัญหาสังคม แต่เราไปพยายามช่วยคนอื่นที่เขาแก้ปัญหาสังคม อันนี้ก็อาจจะใช้คำว่าเป็นตัวกลาง intermediary หรืออาจจะใช้คำว่า คำที่ฟังดูดีหน่อยก็อาจจะ enabler หรือว่าคนที่พยายามเอื้อให้คนอื่น ก็คือไปเพิ่มพลังให้กับกิจการเพื่อสังคมนะคะเพราะฉะนั้นเหล่านี้มีอะไรบ้างก็อย่างเช่น ถ้าเกิดเราเป็นนักลงทุนเราบอกว่าเราอยากจะตั้งกองทุนขึ้นมาอันนึงเพื่อช่วยเหลือคนที่ทำกิจการเพื่อสังคม เพราะเราคิดว่ากิจการเพื่อสังคมมีปัญหาในการหาทุน หรือว่าเราอาจจะบอกว่าเราเก่งเรื่องของสื่อเราเป็นครีเอทีฟโฆษณานะเรามองว่ากิจการเพื่อสังคมอาจจะมีปัญหาในการสื่อสารนะคะเราก็ไปตั้งครีเอทีฟเราก็ประกาศว่าเราครีเอทีฟเราเนี่ยจะรับงาน หรือเน้นงานที่ช่วยเหลือกิจการเพื่อสังคมอันนี้ก็เป็นตัวกลางแบบหนึ่งนะคือเราไม่ได้แก้ปัญหาจริงๆโดยตรง เราไม่ได้เป็นคนที่อยู่กับปัญหา แต่เราเป็นตัวกลางให้นะคะก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่างอาจจะมีศูนย์บ่มเพาะหรือว่า venture capitalist อันนี้ก็เป็น ลักษณะที่ 4 ก็เลยใช้คำว่า enabler ก็คือว่าไปช่วยกิจการอื่นนะคะซึ่งก็จะเห็นได้ อาจจะชัดขึ้นเรื่อยๆนะคะโดยเฉพาะในประเทศเราก็มีหลายกิจการนะคะ